เห็นบ่พี่น้อง พยายามเหลือเกิน ไปอยู่ไสมันก็ลมข้างนอกมันลมวูบวาบวูบวาบอิหยังวูบวาบไปหมด มา หันซ้ายหันขวาเลยอยู่ในห้องอยู่ในบ้านอยู่ในสวนก็บ่ได้มันนั่นแดดลงแล้วใบยางมันหล่น หัวตะฟื้นพี่น้องฟื้นว่าได้ดีปานใด ไปหาหมอก็ลืมฮอดหมอ <laughs> ว่านี่ ขับรถไกลหมอปึ๊ดไปเลย <laughs> มา แกงผักใส่ปลาดุกแล้วก็ สีกปลาแดกตอน ข้าวเหนียวกระสอบหนึ่ง มาค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องสุผู้สุคนบ่ฟื้นเลยพี่น้องนี่ฟื้นบ่ได้ดีเลย บ่ได้ยางน้ำเขา <laughs> บ่ได้ยางมีดเดี๋ยวบ่ได้เลี้ยวอยู่ แดดออกยังลงกล้าลงไปกรีด ตายถิ่มเดี๋ยวคิ้วกินพี่น้องมา ขอกินก่อนที่ได้กินยา อันนั้นแล้วก็จำประเดี๋ยวซะก่อนสั่งคนมาอ่ะมันเป็นหมู่บ้านในเด้อพี่น้องขนาดอยู่เทิงนี่ ก็ไปมามืดสมองแล้ว อันมันเป็นน้ำโทรศัพท์พอมันละไป มันสิเศร้าเย็น มันสิเศร้าฮ้อน <laughs> ไปกระตือหลอกแล้วต้นปีเลยพี่น้อง สั่งหม้อหุงข้าว มันไหนไอ้นี่ข่อยมาสองก้อนสองอันอันหนึ่งห้องอันนี้นี่999ขันแนมทั้งนี้ก็99ขันแนมร่วงกันเป็น66กองไหนมาสองสั้น310 บาท ถือหลอก ซื้อของออนไลน์มาจะว่าจะปีแล้วสิบ่ถือหลอก310 บาท บ่ทันไปบอกให้ผู้เฒ่าฟังอยู่ ข่อยถือด่า ถือด่าแน่ๆไปกินข้าวซะก่อน ต้นยางหักแล้วนี่นะ ไม่หัวไม่สวน ร่มพี่น้องร่มหนาว เอาข้าวซะก่อนที่กินยาเมื่อกินข้าวมาหลายมื้อแล้วเป็น2 อาทิตย์แล้ว กินเนื้อต้มมาม่ากินน้ำร้อนน้ำอุ่นนมอยู่หั่น โอ้ยตายทิ้งละ ไป แกงปลาดุกใส่ผักร่วม ทุกอย่างที่นี่ ซื้อน้ำพ่นมาผัก ปลาดุกเฮาเอง บ่รอดพี่น้องตั้งแต่วันที่27 28มกราคม เออแม่ กุมภา เข้าไป บ่ผ่านเลย กินยารัดไปซื้อได้เนี่ย อากาศมันเปลี่ยน ก็คืนเนี่ย เฮ็ดเผ็ดบ่ได้ผู้เฒ่าเพิ่นกินนำ มืดลงแจ้งออก สั่งผักไหมค่ะก็บ่ได้หมดทุกอย่างดอกเพิ่นนั่นแพงไว้แต่ถ่ายรูป <laughs> อย่าตัดเด้อ ถือกหลอก <laughs> ข้อยอยู่ไสก็อยู่หั่นพี่น้องไกลก็ได้ สีกปลาแดกเด้ บ่ได้สีกดอก รอบซอยนี่สิสีก ปลาแดกตอน ตั้งน้ำยายเถามา หนาวพี่น้อง ผู้เฒ่าทนบ่ไหว เราจะผู้เฒ่าคนหนุ่มมือขึ้นเนาะ แต่เฮายังสิบ่รอด ข้อยยังว่าสิฮอดกุมภาพันธ์พุ่นบ่กลางเดือนกุมภาพันธ์โอ้ยตายถึงบ่ดีข้อยว่า <laughs> แกงเป็นตัว แกงเป็นลูกเป็นหน่วยๆไปเลย เดี๋ยวแต่ผักกาดหินล่ะมันยาว <laughs> หม้อหนึ่ง เจ้าที่ได้กินแตะป่าแล้วผักก็เอามาหมดแล้ว กำลังสิฟื้นแล้วพี่น้อง ขันบ่หนาวลุงอีกแล้ว กินแต่ยาแต่ยาแต่ยามา2 อาทิตย์แล้ว กระเพาะจะขึ้นบัดนี้ ผมมาได้บอกไว้ก่อน นี่เดี๋ยวพ่อกินยาซื่อๆ นี่ตูนผู้เฒ่านอนข้างเมื่อคืน ซอยยังไม่ได้แล้ว เลยต้องหายาไม่กินแก้ปวด อยู่ในน้ำผักนะพี่น้อง ที่ก็ลวกใส่มาม่าจังซั่นบ่ได้ลงคลิปลงหยัง มาม่าเป็นมาม่า ห่อเดียวก็บ่หมด <laughs> เนี่ยมันป่วยเนาะเฮ็ดจั่งใด หน้าหนาว ตะกี้โอ้ยบ่ว่าละ3ห่อก็ยังบ่อยู่ ตกมาปีนี้มันบ่คือเก่าหั่น เบิ่งคลิปหมู่เพิ่นสิได้กินได้ <laughs> คันบ่เบิ่งคลิปกินบ่ได้น้อง กินบ่ลง อยากกินซอยจุก็ไปบ่ได้ดอก มันหนัง ต้องไปยามมื้อเช้า หาจนตะคริวกินพุ่นล่ะ เซาเด้อ บัดนี้มันสิโดน แต่ว่าก็สิกินอยู่นี่คือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าสิเซาไว้ก่อน <laughs> แกงผักใส่ปลาดุก ว่าสิต้มน้ำปลาดุกน้ำปลาร้าล่ะ เลยอยากกินผักสุกก็เลยเอาลงไปลวกนำพี่น้อง มาสองตัวบ่หมด ต้มห้าตัว สามตัวเลยผู้เฒ่า ตอนเที่ยง <laughs> อ่ะ จะค่ำ มันจะลงสวนมื้อแรก บ่แล้ว ไป หลอก <laughs> 310 บาท <laughs> ตำนี่แหละพี่น้องจ้ามันจะโดน ขอบคุณค่ะ อยู่โดนมันจะบ่ได้สวัสดีกัน